สวัสดีค่ะทุกคน พอดีจะพา FC แฟนช่องลอตเตอรี่พารวย อิ๋วพารวย มาติดตามตัวเลขแนวทางของพระอาจารย์หนองหลักนะคะ พอดีพระอาจารย์ก็ปล่อยตัวเลขแล้วเนาะค่ะ ก็เลยสิพาทุกคนมาเอาแนวทางไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนำกันเนาะค่ะ ว่าพระอาจารย์เพิ่นสิให้ตัวเลขตัวใด มาติดตามรับชมตัวเลขของพระอาจารย์นำกันเลยเด้อค่ะ กราบนมัสการค่ะพระอาจารย์
เจริญพรจ้ะ
มื้อนี้ก็สิมาพา FC แฟนช่องลอตเตอรี่พารวยมาขอแนวทางกับพระอาจารย์นะคะ พอดีว่าได้ข่าวพระอาจารย์ก็ปล่อยแนวทางหวยสูตรคำนวณแล้วเนาะค่ะ ก็เลยสิพา FC มาติดตามแนวทางกับพระอาจารย์นะคะ
เลขวันที่ 16 เลขติดบน
ค่ะ
ติดบน 2 ตัวประกบ
อาจารย์กำลังเขียนสูตรให้อยู่เด้อค่ะ ทุกคนก็รอสักครู่เด้อจ้า
7 8 9 70
งวดที่แล้วพระอาจารย์ก็ให้เลขวิ่งบนมาเนาะค่ะ ก็ให้วิ่งเลขวิ่งบน 8 มาเนาะค่ะ ก็เข้าเลขวิ่งบนของพระอาจารย์อยู่เด้อค่ะ เลขสูตรคำนวณของพระอาจารย์ก็เดินดีเนาะค่ะ
เลขดับ
ค่ะ นี่เด้อค่ะ ก็เลขของพระอาจารย์เพิ่นก็เฮ็ดสูตรคำนวณให้เบิ่งเนาะ พระอาจารย์วงกลมให้ 72 คือเด่น 72 บ่คะพระอาจารย์
เด่นสองตัว เด่น 80 กับ 72
80 นำติค่ะ
เพราะเลขมันวิ่งสอง
ค่ะ
เลขวิ่งสองต้องเด่น เพราะว่าผู้ใดมีสูตรก็ใส่โลดนี่ ตัวนี้มันบ่ค่อยหลุด
ผู้ใดมีสูตรก็จับใส่เอา
ตัวนี้งวดก่อนมันมา งวดก่อนมันมา มันหลุดตัวนี้ หลุดตัวประกบ
ค่ะ
เลขล่างก็ใส่นี่ เลขล่างยังบ่หลุดนะ หาใส่เลย
หาใส่เลขล่าง 7 กับ 8 บ่คะ
ลองหาใส่ดู ผู้ใดมีสูตร ตัดออก
ตัดออกบ่คะนี่
ตัดออก
คือตัด28ออกแล้วค่ะพระอาจารย์
มันทมเลขดับ
<laughs> คือเป็นเลขมากแต่ละค่ะ
จังว่า แต่มันก็สูตรของกองฉลากมันบ่มีดับ แต่ว่าว่าไปตามสูตร
อ๋อค่ะ
สูตรนี้มันดับ
ค่ะ
แต่งวดก่อนมันก็ดับ1881มันก็ออกคือเก่า
ก็บ่แน่เนาะค่ะ ตัดตัวดับไปอาจสิออก
เอองวดก่อนตัด1881ออกวันเลขดับว่าสิบ่มามันยังมาเสยอยู่
ค่ะ
<laughs>
ตัดออกผัดมาเสยติค่ะ
เออ อันนี้กองฉลากมันบ่มีเลขดับไง
ค่ะ
ว่าไปตามสูตร
ค่ะ
มันก็มาได้คือเก่าเพราะเลขกองฉลากเขาดับบ่เป็น
สูตรนี้ก็เดินดีแม่นบ่คะ
ให้แต่สูตรนี่แหละประจำ
บนเป็นบนล่างเป็นล่างแม่นบ่คะ คือบ่ต้องกลับแม่นบ่คะพระอาจารย์ คือตามนี้เลย
ลางเทื่อก็กลับอยู่ลางเทื่อก็บ่กลับ
ค่ะ
ว่าบ่แน่นอนคือกัน
ค่ะ
บางสูตรก็บางช่วงก็จับคู่ก็บ่ต้องกลับ
ค่ะ
บางช่วงจับคู่ก็ต้องกลับ
อันนี้เลขวิ่งบนบ่คะ
วิ่งบน2
ค่ะ วิ่งล่างเลยค่ะบัดนี้พระอาจารย์
วิ่งล่างนี่8
อ๋อ เน้น8ตัวเดียวเลยวิ่งล่าง
วิ่งล่างชน8เลขบนชน2
ป๊าดพระอาจารย์ รู้สึกว่าเลขตัวนี้มันจะส้นกับสำนักดังอยู่เด้อค่ะ
หลายสำนักได้ชนกัน
ค่ะ
พูดถึงว่าเลขสูตรอยู่นี่คำนวณก็ตรงกันทุกเที่ยวเลย
ค่ะ ตัวนี้นำค่ะ
ตรงกันทุกสำนักบ่สูตร
พระอาจารย์ตัวนี้นำกับตัวที่ตัดนี่ก็ดังอยู่เด้อค่ะ
พูดถึงว่าคำนวณตรงกันทุกเที่ยว ว่าตรงกับเลขอั้นเขานะ
ค่ะ
ว่าบ่มีงวดไหนที่ว่าบ่ตรง
บ่มีงวดใดที่บ่ตรง
มีงวดก่อน00บ่ตรงหมู่แค่นั้น
ค่ะ คำนวณออกมาก็ตรงแต่กับสำนักดังๆเนาะค่ะ
ทุกงวดว่าเลขว่าตรงกับเลขดังทุกงวดตรงกับเลขอั้นทุกงวด
ค่ะ ส่วนมากก็สิเป็นแต่เลขคำนวณเนาะค่ะพระอาจารย์
เป็นก็เลขคำนวณ
บ่ได้ฝันเนาะ
เลขสวดบ่ได้สวด
เลขสวด
สงกรานต์เราบ่สวด
อ๋อ
สงกรานต์แล้วพู้นแหละงวดหน้าพู้นแหละจั่งสิสวด
ค่ะ สงกรานต์บ่ได้สวดบ่คะพักไว้ก่อนเนาะ แต่ว่านี่ก็เป็นเลขคำนวณ
เลขคำนวณ
ค่ะ
เลขคำนวณอิหยังก็เป็นไปได้ มีเข้ามีหลุด
ค่ะ เลขก็มีเข้ามีหลุดเนาะก็อย่าว่ากัน เพราะว่ามันเป็นสูตรคำนวณ สูตรเดินดีของพระอาจารย์
ถ้าว่าบ่มักผู้ใดมีสูตรก็ลองหาใส่ดู
ค่ะ นี่เด้อค่ะ นี่ก็เป็นสูตรคำนวณของพระอาจารย์ปู่หนองหลักเด้อค่ะ งวดวันที่ 16 เมษายน 2565 พระอาจารย์ก็ให้เลขติดบน แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ ติดบนพระอาจารย์มีจักคู่เนาะบัดนี้ เก้าคู่บ่คะพระอาจารย์ แล้วก็ตัดออกสามคู่เนาะ นี่แหละค่ะ วิ่งบนพระอาจารย์เพิ่นให้เด่น 2 เนาะ วิ่งล่าง อาจารย์ก็ให้เด่นที่ 8 ก็มีสี่คู่เด้อค่ะ ล่างมีสี่คู่ ตัดออก 28 แต่ก็บ่แน่คือกัน เลขตัดอาจสิมาเนาะ ก็อย่าถิ่ม พระอาจารย์ก็เน้นให้ที่ 38 มี 27 37 เน้นที่ 38 พระอาจารย์ก็ตัด 28 ออก แต่ก็บ่แน่อาจสิมา 28 ก็อย่าถิ่มมัน เลขวิ่งบน เน้น 2 จับคู่ให้เก้าคู่ แต่ว่าก็ตัดออกไปสามคู่ ก็สิเหลือหก พระอาจารย์ก็วงกลมให้ 80 กับ 72 เนาะค่ะ ก็พิจารณาเบิ่งเนาะ ว่ามักบ่ เลขชุดนี่ เป็นเพียงแนวทางให้ทุกคนไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ตัวเลขมีเข้ามีหลุดเนาะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องอิ๋วพารวย ลอตเตอรี่พารวยแหน่เด้อค่ะ เพื่อจะมีกำลังแรงใจให้ไปติดตามตัวเลขแนวทางให้กับแฟนช่องทุกคนได้ไปเสี่ยงโชค ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนำกันเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชม ขอให้ทุกคนโชคๆ หมานๆ รวยๆ ต้อนรับสงกรานต์เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ